คุณเคยรู้สึกไหมคะว่า ในวันที่ชีวิตมืดมน ไม่มีทางออก ทุกอย่างหนักอึ้งอยู่ในใจ จนไม่อยากตื่นขึ้นมาเจอวันใหม่ ความรู้สึกเหล่านี้ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย หลายคนกำลังเผชิญ และอาจกำลังเป็นอยู่ในขณะนี้ พระพุทธเจ้าได้ทรงชี้ให้เราเห็นว่า แม้ความมืดมนที่สุด ก็กลายเป็นทางผ่านสู่ความสว่างได้ หากเรารู้จักมองและใช้ปัญญา วันนี้น้ำขอเชิญชวนทุกท่าน มาร่วมเดินทางจากความซึมเศร้า หมดหวัง และท้อแท้ ไปสู่ความเบิกบานและการกลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้ง ด้วยคำสอนของพระพุทธเจ้า บทที่หนึ่ง ความทุกข์และความว่างเปล่าในใจ เมื่อพูดถึงภาวะซึมเศร้า หรือความท้อแท้สิ้นหวัง ปัจจุบันมีแนวโน้มคนมีภาวะนี้สูงขึ้นเรื่อยๆ หลายคนอาจนึกถึงอาการที่เหมือนโลกทั้งใบมืดมน ใจเหมือนถูกบีบ ถูกกดทับ ไม่อยากพูด ไม่อยากพบเจอใคร บางคนรู้สึกถึงความว่างเปล่าลึกๆในใจ แม้มีคนรอบข้าง แต่กลับรู้สึกโดดเดี่ยว บางคนถึงขั้นอยากทำร้ายร่างกายตัวเอง พระพุทธเจ้าทรงเรียกสิ่งนี้ว่าทุกข์ ทุกข์ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาด และไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราคนเดียว แต่เป็นความจริงของชีวิต ที่ทุกคนล้วนต้องพบเจอ ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง อริยสัจสี่ที่พระองค์ทรงแสดงไว้ เริ่มด้วยการชี้ให้เห็นว่า นี่คือทุกข์ เพราะถ้าเราไม่เห็นความจริงว่า เรากำลังทุกข์ เราก็จะไม่รู้ว่า ควรหาทางออกจากตรงไหน ดังนั้น การเผชิญหน้ากับความซึมเศร้าไม่ใช่การปฏิเสธ ไม่ใช่การบอกว่า ฉันต้องไม่ทุกข์ แต่คือการยอมรับว่า ตอนนี้ใจฉันกำลังทุกข์อยู่จริงๆ การยอมรับนี่แหละ เป็นเหมือนก้าวแรกของการเดินทาง ที่จะนำเราไปสู่ความเบิกบาน ลองถามใจตัวเองว่า ในตอนนี้ ฉันกำลังทุกข์เรื่องอะไร แค่เรากล้ายอมรับ ใจก็เริ่มเปิดรับการเปลี่ยนแปลงแล้ว บทที่สอง ทำความเข้าใจกับความจริง หลายครั้งที่เราจมอยู่กับความเศร้า ก็เพราะเราไม่ยอมรับความจริง เรามักถามตัวเองว่า ทำไมต้องเป็นฉัน ทำไมเรื่องนี้ถึงเกิดขึ้นกับชีวิตฉัน คำถามเหล่านี้ ยิ่งพาใจเราให้ทุกข์และหนักขึ้นเรื่อยๆ แต่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า สิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมมีเหตุ และสิ่งใดที่มีเหตุ เมื่อถึงเวลาสิ้นเหตุนั้น มันก็ย่อมดับไป นี่คือธรรมะที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้งมากค่ะ สิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นย่อมดับไป ลองมองดูธรรมชาติรอบตัวค่ะ ดอกไม้บาน แล้ววันหนึ่งก็ร่วงโรย รุ้งกินน้ำสวยงาม แต่ก็อยู่ไม่นาน เมฆครึ้มพายุแรง แต่ท้ายที่สุดก็ผ่านไป ไม่ต่างอะไรกับความทุกข์ของเรา ต่อให้หนักแค่ไหน สุดท้ายมันก็ไม่อาจอยู่คงที่ตลอดไป ถ้าใจเราเข้าใจความจริงนี้ ก็จะไม่ดิ้นรนเกินไป ไม่ทุกข์เกินไป เราจะรู้ว่าตอนนี้เราเจ็บปวด แต่วันหนึ่งมันจะคลายลง ความเศร้าเหมือนเมฆที่ลอยมา แต่ไม่อยู่ถาวรในใจเรา ตรงนี้เองคือจุดเปลี่ยนจากที่เคยต่อต้านทุกข์ เราเริ่มมองทุกข์ด้วยความเข้าใจและเมตตา เหมือนเรานั่งมองเด็กที่ร้องไห้ เราไม่ผลักไส แต่เรายื่นมือกอดแล้วบอกเขาว่า ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ใจเราก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน เมื่อเรายอมรับความจริง ทุกข์จะไม่ใช่ศัตรูอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นครูที่สอนให้เราเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้งขึ้น บทที่สาม หนทางสู่การเปลี่ยนใจ เมื่อเรามองเห็นความจริงของความทุกข์แล้ว ก้าวต่อไปคือจะเดินออกจากทุกข์นี้ได้อย่างไร พระพุทธเจ้าทรงชี้ทางไว้อย่างชัดเจน นั่นคือมรรคมีองค์แปด หรือหนทางแปดประการ ที่เป็นเหมือนเส้นทางออกจากความมืดไปสู่ความสว่าง ซึ่งเราสามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆในชีวิตประจำวัน ไม่จำเป็นต้องเข้าใจทั้งหมดในทันที สิ่งแรกที่ช่วยเปลี่ยนใจเราได้ก็คือ สติหรือการรู้เท่าทันใจตัวเองในปัจจุบันขณะ ลองสังเกตดูนะคะ เวลาที่เราเศร้า เรามักจะคิดวนไปถึงอดีตที่แก้ไขไม่ได้ หรือไม่ก็กลัวอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ใจเลยไม่เคยอยู่ตรงนี้ ไม่เคยได้พักจริงๆ แต่ถ้าเราหันกลับมาอยู่กับปัจจุบัน แม้เพียงสั้นๆ ใจเราจะได้สัมผัสความสงบอย่างแท้จริง เช่น ลองหลับตา แล้วหายใจเข้าลึกๆ รู้ว่ากำลังหายใจเข้า เมื่อหายใจออก ก็รู้ว่ากำลังหายใจออก เพียงเท่านี้ ใจที่เคยวุ่นวายก็จะค่อยๆสงบลง ไม่ใช่ว่าปัญหาหายไป แต่ใจเรามีกำลังที่จะเผชิญกับมันมากขึ้น สติเป็นส่วนหนึ่งของมรรค แต่ยังมีอีกหลายข้อที่ช่วยหล่อเลี้ยงใจ เช่น สัมมาทิฏฐิ หรือความเข้าใจถูกต้องว่า เราทุกข์เพราะความยึดมั่น ไม่ใช่เพราะโลกโหดร้ายกับเรา หรือสัมมาสังกัปปะคือความคิดที่ตั้งอยู่บนเมตตาและกรุณา ไม่ใช่ความโกรธหรือความแค้น การที่เราฝึกให้ใจคิดดี พูดดี ทำดีตามแนวทางนี้ ใจจะค่อยๆคคลายจากความเศร้าหมอง และเริ่มมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ในสมัยพุทธกาล ครั้งหนึ่งพระอานนท์เศร้าโศกหนัก เพราะการปรินิพพานของพระพุทธเจ้า รู้สึกหมดที่พึ่ง หมดหนทาง แต่สุดท้ายท่านก็ใช้สติ พิจารณาธรรมะที่พระพุทธองค์เคยสอนไว้ ใจที่เคยโศกเศร้าหนักหน่วง ค่อยๆสงบลง จนกลับมามีกำลังเดินทางธรรมต่อไปได้อีก นี่แหละค่ะ เส้นทางมรรคมีองค์แปด ไม่ใช่แค่คำสอนสำหรับพระอรหันต์เท่านั้น แต่เป็นหนทางที่เราเองก็สามารถเริ่มต้นได้ แม้เพียงการหายใจอย่างมีสติหนึ่งครั้ง ก็ถือว่าเราได้ก้าวบนหนทางนั้นแล้ว บทที่สี่ จิตเบิกบานและการมีชีวิตใหม่ ความเบิกบานในทางธรรมะ ไม่ได้หมายถึงการไม่มีปัญหาเลยนะคะ ชีวิตย่อมมีเรื่องท้าทาย มีอุปสรรคบ้าง แต่ความต่างอยู่ที่ว่า ใจเราไม่ได้ถูกปัญหากลืนกินอีกต่อไป ลองนึกภาพดูค่ะ แต่ก่อนเวลามีเรื่องทุกข์ เหมือนเราอยู่ในห้องมืดและเปิดไฟไม่เป็น แต่ตอนนี้เรารู้วิธีจุดไฟแล้ว ต่อให้ห้องยังเป็นห้องเดิม ปัญหายังอยู่ แต่ไฟที่เราเปิด ทำให้เรามองเห็นชัด และก้าวเดินไปข้างหน้าได้ พระพุทธเจ้าทรงให้แนวทางง่ายๆที่เราทุกคนเริ่มต้นได้ ไม่ว่าชีวิตจะอยู่จุดไหนก็ตาม เช่น หนึ่ง การสวดมนต์ ทำให้ใจสงบและมั่นคงขึ้น สอง การเจริญเมตตาภาวนา แผ่ความปรารถนาดีให้ตัวเองและผู้อื่น ใจจะค่อยๆผ่อนคลายความแข็งกระด้างลง สาม การนั่งสมาธิวันละไม่กี่นาที แม้เพียงรู้ลมหายใจเข้าและออก ใจก็จะมีกำลังมากขึ้น สี่ การฟังธรรมะ การเปิดใจฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือครูอาจารย์ที่เมตตาถ่ายทอด จะเป็นเหมือนการเติมน้ำให้ใจชุ่มชื่น ทำให้เราได้ข้อคิด มีกำลังใจ และค่อยๆปรับมุมมองที่เคยมืดมนให้สว่างขึ้น ความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่การวิ่งหาสิ่งภายนอก แต่คือการหันกลับมาหาความสงบภายใน เมื่อใจสงบ แม้เรื่องรอบตัวจะยังเหมือนเดิม แต่เราจะเปลี่ยนมุมมองใหม่ เห็นทางออกที่ไม่เคยเห็นมาก่อน นี่คือความหมายของการมีชีวิตใหม่ค่ะ ไม่ใช่การเกิดใหม่อีกครั้ง แต่คือการใช้ชีวิตที่มีอยู่เดิม ด้วยหัวใจที่เปลี่ยนไป หัวใจที่เข้าใจโลกมากขึ้น เบิกบานขึ้น มีความสุขและพร้อมจะก้าวต่อไปอย่างมั่นคง สุดท้ายนี้ ชีวิตเราไม่อาจหนีความทุกข์ได้ แต่เรามีทางเลือกว่า จะปล่อยให้ทุกข์กลืนกิน หรือจะใช้ทุกข์เป็นครูสอนใจ ถ้าท่านเคยมีช่วงเวลาที่เศร้า หมดหวัง หรือท้อแท้ น้ำอยากให้คลิปนี้เป็นเหมือนเพื่อนที่คอยเตือนว่า เรายังมีทางเดินต่อไปได้เสมอ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตามและแชร์ต่อไปให้กับคนที่คุณรัก ให้เขามีโอกาสกลับมาเบิกบาน และมีชีวิตใหม่อีกครั้งด้วยกันนะคะ ขออนุโมทนาบุญค่ะ